มีคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเล่าเหตุการณ์ที่บอกว่ากลัวที่สุดในชีวิตเลย เมื่อลูกเนี่ยกินไส้กรอกเข้าไป แล้วปรากฏว่าไปติดคอ แล้วอุดหลอดลมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งต้องกระทุ้งลิ้นปี่ช่วยชีวิต คุณแม่เขาบอกเลยบอกว่าถ้าตอนนั้นแม่ไม่อยู่ แล้วลูกกินไส้กรอกเข้าไปแบบนี้แล้วติดคอจะเป็นยังไง
อืม
ก้อนที่ติดเข้าไปในคอหลังจากที่คายออกมานะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังก่อนนะก็ประมาณเกือบนิ้วอ่ะ
ค่ะ
เกือบนิ้วนะสำหรับความกว้าง
ใหญ่มากอืม
และลำคอเด็กอ่ะคือติดไปอยู่ตรงกลางอ่ะคือไม่ทันได้เคี้ยวอ่ะแล้วก็ติดอยู่แบบนั้นเลย
ค่ะ
แล้วอุดอยู่แบบนั้น
เออ
โอกาสที่จะเสียชีวิตสูงมาก เหตุการณ์นี้พยายามทำให้เหมือนในคลิปช่วยชีวิต คราวนี้มาเจอกับตัวเอง ที่ผ่านมาเคยเรียนแต่ทฤษฎี ฝึกทำกับหุ่นมาตลอด พอมาเจอจริงๆ ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ลูกหนักเกือบ สามสิบ กิโลนะ เด็กผู้หญิงนะ โชคดีที่พอจำเหตุการณ์ที่เราเคยเรียนมาบ้าง เคยไปดูคลิปผ่านใน เฟซบุ๊ก มาบ้าง เห็นผ่านตานี่แหละ แต่พอของจริงมันก็ไม่ง่ายนะ